ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของคุณเรืองไกรคุณผู้ฟังคะคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะค่ะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะคะออกมาเปิดเผย ว่าคุณเรืองไกรเนี่ยได้มีการส่งหนังสือนะคะถึงประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เป็นการส่งหนังสือนะคะผ่านทางไปรษณีย์ด่วนพิเศษหรือว่า อี เอ็ม เอส ค่ะเพื่อขอให้ทำการตรวจสอบนะคะคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะว่ายังคงเป็นหรือว่าคงไว้ซึ่งการเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทที่อาจเข้าข่ายว่ากระทำการอันเป็นการต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญในมาตราหนึ่งแปดเจ็ดหรือไม่แล้วก็จะเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีเนี่ยต้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญในมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์วรรคหนึ่งวงเล็บห้าหรือไม่ โดยนะคะคุณเรืองไกรเนี่ยระบุค่ะคุณผู้ฟัง ว่าคุณสุดาวรรณนะคะได้ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและก็หนี้สินนะคะรวมทั้งรายได้เนี่ยต่อทางปปช.กรณีเข้ารับตำแหน่งสสนะคะเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยแจ้งนะคะรายการซื้อขายหุ้นเนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้รับเงินเอาไว้โดยมีรายได้เนี่ยนะคะจากการขายหุ้นแต่ว่ายังไม่ได้รับเงินเนี่ยเป็นเงิน สี่ร้อยห้าสิบเก้าล้านสามแสนหกหมื่นสี่พัน บาทมีเงินให้กู้ยืมเนี่ยเป็นลูกหนี้สัญญาซื้อขายหุ้นเนี่ยห้ารายรวมนะคะ สี่ร้อยห้าสิบเก้าล้านสามแสนหกหมื่นสี่พัน บาท และต่อมาละค่ะเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนนะคะปีที่แล้วเนี่ยคุณสุดาวรรณได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งไม่ต้องยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.ในฐานะรัฐมนตรีอีก และก็กรณีนี้นะคะ ก็มีการมองกันว่า ควรจะใช้บัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินรวมทั้งรายได้ที่ยื่นต่อปปช.นะคะ ก็มองกันว่าในกรณีของการเข้ารับตำแหน่งสสเนี่ย ปรากฏว่าจากการตรวจสอบรายได้ค่ะจากการขายหุ้นแต่ว่ายังไม่ได้รับเงินแต่ว่าตั้งเป็นลูกหนี้เอาไว้เนี่ย ทางคุณสุดาวรรณในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีการขายหุ้นเนี่ยจริงหรือไม่ เพราะว่าเหตุอะไรในการขายหุ้นเนี่ยจึงไม่ได้รับชำระเงินเลยและทำไมจึงแจ้งเป็นเงินให้กู้ยืมหรือว่าลูกหนี้สัญญาซื้อขายหุ้นเนี่ยด้วยจำนวนที่เท่ากันคือ สี่ร้อยห้าสิบเก้าล้านสามแสนหกหมื่นสี่พัน บาท นี่แหละค่ะก็เป็นประเด็นนะคะที่ทางคุณเรืองไกรเนี่ยต้องการที่จะให้ทางประธานกกต.นั้นได้ตรวจสอบแล้วค่ะ และก็นอกจากนั้นนะคะถ้าหากว่ากกต.เนี่ยตั้งตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วและมีเหตุอันควรสงสัยว่าณวันดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยการซื้อขายหุ้นยังไม่ได้ชำระเงินซึ่งมันมีจำนวนสูงมาก จะเข้าข่ายเป็นการทำนิติกรรมอำพรางการถือหุ้นเอาไว้ให้อยู่ในความครอบครองหรือว่าดูแลของบุคคลอื่นไม่ว่าในทางใดๆเนี่ยนะคะตามความในรัฐธรรมนูญในมาตราหนึ่งแปดเจ็ดวรรคสี่หรือเปล่า จะถือได้ว่าคุณสุดาวรรณเนี่ยยังคงไว้ซึ่งความเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทนี้หรือไม่ คือถ้าหากว่าถือเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปว่ามันเข้าข่ายการกระทำเป็นการต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญในมาตรา หนึ่งแปดเจ็ด วรรคหนึ่งหรือไม่ อันจะเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีนั้นต้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญนะคะในมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะคะวรรคหนึ่ง วงเล็บห้าหรือไม่เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นประเด็นที่ทางคุณเรืองไกรออกมาแจกแจงให้ทางกกตเนี่ยได้ทำการตรวจสอบนะคะ และก็อีกข้อหนึ่ง ที่ทางคุณเรืองไกรต้องการให้กกตเนี่ยตรวจสอบก็คือสุดาวรรณนั้นได้แสดงรายการหนี้สินค่ะที่มีหลักฐานเป็นหนังสือเอาไว้ รวมเป็นเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบสามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท โดยมีสามรายการด้วยกัน เป็นสามรายการที่กู้มาจากนะคะคุณวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลก็คือคุณพ่อเนี่ยสองรายการ แล้วก็กู้จากคุณยลดาหวังสุภกิจโกศลอีกหนึ่งรายการ ที่มีคำอธิบายระบุเอาไว้นะคะว่าเป็นเจ้าหนี้สัญญาซื้อขายหุ้น วันที่ทำสัญญาก็คือวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะฉะนั้นเพื่อให้การตรวจสอบมันครบถ้วนรอบด้าน ถ้าคุณเรืองไกรขอให้กกต.ค่ะนำข้อมูลบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินเนี่ยของคุณวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล แล้วก็คุณยลดาหวังสุภกิจโกศลที่ยื่นเอาไว้ต่อปปช.ทุกครั้งเนี่ยมาประกอบการตรวจสอบค่ะเพื่อให้ทราบถึงรายการเคลื่อนไหวทางด้านเดบิตหรือว่าเครดิตทางบัญชีหรือว่ารายการรับจ่ายทางการเงินถ้ามีเกี่ยวกับการซื้อขายหุ้นหรือว่าจำหน่ายจ่ายโอนหุ้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงการถือครองหุ้นว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงและมีความเกี่ยวข้องกับการเป็นรัฐมนตรีของคุณวีรศักดิ์มาก่อนนี้ด้วยหรือไม่ค่ะ นี่แหละก็เป็นประเด็นนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นข่าวนะคะในหน้าหนึ่งของหน้าหนังสือพิมพ์วันนี้ค่ะ